มีคำพยากรณ์ที่ยิ่งใหญ่ของเหล่าบิดาของคริสตจักรยุคแรกที่พูดถึงเรื่องของการเจิมของพระวิญญาณบริสุทธิ์ไว้ด้วย และนี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากครับและ ในคริสตจักรยุคแรกเขาพูดกันเป็นเหมือนคำพยากรณ์ที่จะต้องสำเร็จอะ และเป็นสิ่งที่พูดติดปากบรรดาผู้เชื่อในยุคแรกเลยนะครับดูในพระธรรมอิสยาห์นะครับสิ่งที่คริสตจักรยุคแรกได้พูดไว้อยู่ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ยี่สิบแปดข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบสามและหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสี่ข้อที่ยี่สิบเอ็ด และเปาโลเอง ได้ตีความสิ่งเหล่านี้เป็นคำพยากรณ์ เรื่องของของประทานของพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยเฉพาะยิ่งการพูดภาษาแปลกๆของคริสเตียนนั้นเป็นหมายสำคัญว่า ชนชาติอิสราเอลซึ่งได้ปฏิเสธพระเยซูคริสต์เจ้าในฐานะที่พระองค์เป็นพระเมสสิยาได้ปฏิเสธแบบหมดเปลือกเลยนั้นอิสราเอลกำลังจะถูกทำลาย แต่หนึ่งโครินธ์นี้สิ พูดถึงเรื่องของประทานของพระเจ้า และเมื่อ คำพยากรณ์นี้ ถูกลือไปในเหล่าคริสตจักรยุคแรกนั้น เขาได้ค้นพบว่าอิสราเอลวันหนึ่งจะถูกทำลาย หนึ่งโครินธ์น่าจะเขียนในประมาณสักคริสตศักราชที่ห้าสิบกว่า หกสิบประมาณนั้นตอนนั้นอิสราเอลยังไม่ถูกทำลายครับแต่เมื่อสิ่งที่อัครทูตเปาโลได้ถอดความมาจากหนังสืออิสยาห์บทที่ยี่สิบแปดนี้ ในทันใดนั้นหลังจากนั้นไม่นานในคริสตศักราชที่เจ็ดสิบกรุงเยรูซาเล็มถูกทำลายโดยอาณาจักรโรมันซึ่งสำเร็จเป็นจริง และมีวลีที่ติดปากชาวโรมันเลยครับ ได้พูดไว้อย่างนี้ครับว่าจงพูดกับชนชาติด้วยริมฝีปากที่ติดอ่างและภาษาต่างชาติ ตรงนี้ครับประโยคนี้อาจจะดูฟังแล้วเข้าใจยากแต่นี่คือวลีที่พูดกันเพื่อให้รู้ว่า วันหนึ่ง อิสราเอลจะถูกทำลาย และภาษาของคนต่างชาติจะดำเนินไป ในพระธรรมอิสยาห์บทที่สามสิบสาม คำพยากรณ์นี้ได้ระบุไว้ว่า ผู้ที่อยู่ในความทุกข์ยากจะไม่เห็นคริสตจักรอีกต่อไป และผู้ที่พูดภาษาแปลกๆนั้นพวกเขาหายไปไหน พวกเขาหายไปไหนครับ นี่คือสิ่งที่อยู่ในพระธรรมอิสยาห์และพวกเขานั้นเดินทางไป ในดินแดนอันไกลโพ้นพร้อมกับกษัตริย์ผู้ทรงพระสิริ ในขณะที่พวกเขาจากไปนั้นประชาชนที่เหลืออยู่นั้นหวาดกลัวแต่เมื่องานเลี้ยงตามกำหนดสิ้นสุดลงผู้รอดชีวิตจะได้เห็นกษัตริย์ผู้ทรงพระสิริเสด็จมา กับผู้บริสุทธิ์ นี่คือคำพยากรณ์ในวาระสุดท้าย ซึ่งพยากรณ์ตั้งแต่คริสตจักรยุคแรกมาดูด้วยกันนะครับอิสยาห์บทที่สามสิบสาม ข้อที่สิบเจ็ด ตาของท่าน จะเห็นกษัตริย์ผู้ทรงพระสิริ และจะเห็นดินแดนอันไกลโพ้น เห็นไหมครับใจของท่านจะหวนระลึกถึงความสยดสยองในครั้งก่อนว่าเขาคนนั้นอยู่ที่ไหน และผู้ที่นับเครื่องบรรณาการนั้นอยู่ที่ใด ผู้ดูแลหอคอยต่างๆนั้นอยู่ที่ไหนแล้ว และท่านจะไม่เห็นคนหยิ่งยโสนี้อีก ผู้ซึ่งพูดจาคลุมเครือ ผู้ซึ่งมีสำเนียงภาษาแปลกๆที่ท่านไม่อาจเข้าใจได้ พี่น้องครับ นี่คือคำพูดของคนยิว ซึ่งกล่าวหาคริสเตียนว่าเป็นผู้ ที่หยิ่งยโส แล้ววันหนึ่งคนที่หยิ่งยโสนี้เขาหายไปไหน ภาษาแปลกๆที่คนพวกนี้พูดกันหายไปไหน พี่น้องครับถ้าเรามองกันในมุมมองของเชิงพยากรณ์ อัครทูตเปาโลได้เห็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มาก หนึ่งโครินธ์นั้น ได้พูดไว้ว่าความรักนั้นจะยังคงอยู่ตลอดไปแต่คำพยากรณ์นั้นจะสิ้นสุดลง และเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างสิ้นสุดลงเมื่อความสมบูรณ์มาถึง ความสมบูรณ์ the perfection เมื่อความสมบูรณ์มาถึงภาษาแปลกๆจะไม่เห็นอีกต่อไป ในแผ่นดินโลก มันค่อนข้างลึกซึ้งแต่สิ่งที่ผมพยายามจะบอกก็คือว่า เมื่อพระเจ้าให้ความสมบูรณ์แบบเกิดขึ้นความสมบูรณ์แบบนี้มีความหมายที่ลึกซึ้งมาก หมายถึงการที่คนหนึ่งจะถูกเปลี่ยนไปสู่พระสิริใหม่ เมื่อคริสตจักรถูกรับขึ้นไป ภาษาแปลกๆจะหมดลงจากแผ่นดินโลก ของประทานของพระวิญญาณบริสุทธิ์จะหมดลงจากแผ่นดินโลก สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าในระหว่างที่เรารอคอยในยุคของคริสตจักรนี้ความเบื่อหน่ายจะต้องหลุดไปจากใจของเราเพราะนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่เราจะรับใช้พระเจ้า เอเมนไหมครับพี่น้องเพราะวันหนึ่งภาษาแปลกๆการเจิมของพระวิญญาณบริสุทธิ์จะไม่อยู่ในแผ่นดินโลกแล้วและไม่ไม่จำเป็นแล้วที่เราจะต้องมารับใช้พระเจ้าอะไรในตอนนั้นเพราะเราจะอยู่ต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างแน่นอน เอเมนไหมครับบิดาของคริสตจักรยุคแรกอย่างอิเรเนียสได้พูดไว้ ในทำนองนี้ประมาณว่าของประทานของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นจะปรากฏให้เห็นในคริสตจักรไปจนหลอดจนกว่า ความสมบูรณ์แบบจะมาถึง เมื่อความสมบูรณ์แบบหรือ perfection เมื่อความสมบูรณ์ของพระเจ้ามาถึงของประทานจะไม่เหลืออยู่ในโลกนี้ อีกต่อไป ใช้คำว่า until perfection comes ในภาษากรีก คำว่าสมบูรณ์แบบความสมบูรณ์นั้นหมายถึง การรับพระสิริของพระเจ้าหรือการได้รับกายแห่งพระสิริเอเมนไหมครับ พูดพร้อมกันดีไหม กายแห่งพระสิริของพระเจ้า คือสิ่งที่ฉันรอคอยเราจะได้รับการเปลี่ยนไปสู่พระสิริของพระเจ้า ในระหว่างที่เรารอคอยเนี่ยความเบื่อหน่ายจะต้องหลุดพ้นไปจากใจของเรา วันหนึ่งที่เรายืนอยู่ต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้า เราจะเห็นพระองค์หน้าต่อหน้า เอเมนไหมครับหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามพูดว่าอะไรฮะ ตอนนี้ความสมบูรณ์แบบยังไม่มาถึงเรายังเห็นพระองค์สลัวสลัวมีเพลงร้องไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้เห็นพระองค์แต่เพลินเพลินเห็นเพลินเพลินเท่านั้น เช่นส่องในกระจกมัวมัวหมายถึงมองทุกอย่างมัวหมดเลยเรามองเห็นพระเยซูในนิมิตเราก็มองเห็นโอ้พระเยซู มัวมัว แต่วันนั้นจะเห็นอย่างเต็มตา เห็นสง่าพระพักตร์จนทั่ว เอเมนไหมครับวันหนึ่งเราจะเห็นพระองค์ต่อหน้า แต่วันนี้ในระหว่างที่เรายังรอคอยพระองค์ ความสมบูรณ์แบบยังไม่มาถึง เรา จะใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าที่สุด เพราะวันหนึ่งองค์จอมเจ้านายจะกลับมาจะกลับมาหาเรานำเรากลับไป อย่างพระบัลลังก์ของพระองค์ และนับ นับบำเหน็จนับแล้วนับอีก สำหรับเราทุกคน เอเมนนะครับ อิเรเนียสได้กล่าวว่าของประทาน ที่จะดำเนินต่อไปนั้น จะสิ้นสุดลงเมื่อเกิดการถูกรับขึ้นไปของผู้เชื่อ แน่นอน ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่เราจะรับใช้พระเจ้า ทำให้ดีที่สุดอย่าให้ความเหนื่อยหน่ายมาเกาะกินชีวิตของเรา พี่น้องครับ อย่าให้ใครมาขโมยช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการใช้ชีวิตกับพระเจ้าในช่วงเวลานี้ เป็นวาระสุดท้ายที่เราเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้น จงหลุดพ้นจากความเหนื่อยล้าและความท้อแท้ใจทั้งสิ้น เอเมนไหมครับ ฮาเลลูยาในพระธรรมยากอบบทที่ห้าข้อที่เจ็ดบอกไว้อย่างนี้ครับว่าเหตุฉะนั้นพี่น้องทั้งหลาย จงอดทนจนกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมา ดูเถิด ชาวนารอคอยผลอันล้ำค่าที่จะได้จากแผ่นดินและรอคอยจนกระทั่งมีฝนต้นฤดูและฝนปลายฤดู การรอคอยสำคัญที่สุด เรารอคอยพระเยซูพระองค์ยังไม่มานี่คือเวลาที่ที่ดีที่สุดที่เราจะลงมือ ทำพระราชกิจของพระเจ้า เป็นพ่อที่ดีที่สุดเป็นแม่ที่ดีที่สุดเป็นลูกที่ดีที่สุด รับใช้พระเจ้าร่วมกัน เอเมนไหมครับ สรรเสริญพระเจ้าเอเมนไหมครับพี่น้อง อย่างอมืองอเท้าในฝ่ายจิตวิญญาณเพราะพระเยซูจะมานับทุกการกระทำให้เราทำด้วยสัตย์ซื่อ ทำด้วยความชื่นชมยินดี ฝนชุกปลายฤดูจะมา ผลที่เรารอคอยจากทุ่งนาขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะมาแน่นอน